คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่ค่ะ เป็นที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่มีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่ค่ะ เป็นที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่มีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ สิบสี่ ไร่ สาม งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวานะคะ เป็นที่ดินที่มีทางเข้าออกที่สะดวกค่ะ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นถนนลูกรังนะคะ ที่มีความกว้างอยู่ที่ ห้า เมตรนะคะ อยู่ห่างจากถนนคอนกรีตมานะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ ถนนคอนกรีตนะคะ ก็อยู่ห่างจากเราไปก็ประมาณร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นที่ดินที่มีทำเลดีนะคะ มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกค่ะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลัก ทางหลวงชนบทหมายเลข สองศูนย์หกแปด เส้นโนนไทยขามสแกแสง ห่างจากเราไปก็เพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะถนนลาดยางเส้นหลักก็อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราเลยค่ะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะมีด้านหน้านะคะหันไปทางทิศเหนือค่ะมีความกว้างทางด้านหน้าที่อยู่ติดกับถนนลูกรังนะคะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตรนะคะเป็นที่ดินแปลงสวยแปลงหนึ่งเลยนะคะที่มีด้านหน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยสิบเมตรเลยค่ะและความลึกความยาวเนี่ยนะคะตามแนวต้นไม้นี่นะคะนี่ก็จะเป็นบริเวณ จุดที่เริ่มของแปลงที่ดินนะคะ จากด้านหน้านะคะถึงท้ายแปลงที่ดินค่ะตามแนวต้นไม้ที่เป็นโค้งตามแนวต้นไม้ไปนู้นนะคะ ก็มีความยาวความลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามเมตรเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบเมตรและมีความลึกความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามเมตรเลยนะคะเป็นที่ดินแปลงสวยที่มีรูปแปลงเนี่ยคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะรูปแปลงสวยมากเลยค่ะแต่ที่สำคัญเจ้าของที่ดินนะคะก็ได้ทำถนน ระหว่างกลางแปลงนะคะไปเข้าไปภายในแปลงได้ด้วยนะคะเป็นถนนที่เจ้าของทำขึ้นนะคะสามารถที่จะนำรถเข้าไปถึงท้ายแปลงที่ดินได้เลยนะคะเป็นถนนที่เจ้าของได้ทำขึ้นไว้ นะคะไว้สำหรับ รถวิ่งสัญจรนะคะไปยังบริเวณท้ายแปลงที่ดินได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านนารายณ์เหนือค่ะหมู่ที่สิบห้านะคะตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะรูปแปลงที่ดินของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าลักษณะดินก็จะเป็นดินเหนียวนะคะเป็นที่นานะคะตามที่เห็นในภาพนะคะอันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะที่ ภายในแปลงที่ดินของเรานะคะเจ้าของที่ดินก็ได้ทำถนนขึ้นภายในแปลงที่ดินของเรานะคะอยู่ใจกลางของแปลงที่ดินเลยนะคะ ก็นำรถยนต์เข้าไปในภายในแปลงที่ดินได้ด้วยนะคะเป็นที่ดินแปลงสวยค่ะเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะที่เจ้าของขายยกแปลงในราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ขายยกแปลงในราคาไร่ละเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะเนื้อที่สิบสี่ไร่สามงานแปดสิบเอ็ดตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์นะคะก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะคะ เป็นที่ดินแปลงสวยแปลงหนึ่งนะคะที่เส้นทางเข้าออกสะดวกและที่สำคัญราคาไม่แพงนะคะเหมาะที่จะมาทำการเกษตรได้นะคะสร้างเป็นบ้านสวนได้นะคะทำเป็นไร่นาสวนผสมหรือทำโคกหนองนาได้นะคะหรือจะมาจัดล็อก แบ่งขายเพื่อเก็งกำไรก็ได้นะคะการเข้าออกสะดวกด้วยค่ะอยู่ห่างจากถนนคอนกรีตมาก็เพียงแค่ร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะคะและอยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักเนี่ยเข้ามาตามถนนคอนกรีตก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยเนี่ยมาประมาณก็แปดกิโลเมตรนะคะอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอโนนไทยนะคะโลตัสโนนไทยโรงพยาบาลโนนไทยนะคะสถานที่ราชการที่สำคัญสำคัญของอำเภอโนนไทยอยู่ห่างจากเราไปแปดกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่ง ร้อยแปดสิบสอง เมตรค่ะ ห่างจากตัวเมืองโคราช ยี่สิบเก้า กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็ สองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดที่ไลน์แอดของเราได้นะคะ ไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ